นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับอีกา วันหนึ่งขณะที่สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่านั้น มันเผอิญสังเกตเห็นกาตัวหนึ่งคาบเนื้อชิ้นใหญ่ บินผ่านมาจึงเอ่ยทักทายขึ้นว่า สวัสดี เจ้ากา ข้าว่าดวงตาของเจ้าเนี่ยช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวก็ไม่ปาน เมื่อได้ยินคำสรรเสริญเยินยอจากสุนัขจิ้งจอกเช่นนั้น กาจึงค่อยๆบินไปเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวอีกต่อว่า เมื่อเข้าได้เห็นเจ้าใกล้ๆ แล้วปีกของเจ้านี่ช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีเสียจริง เมื่อได้ฟังดังนั้น กาก็รู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างมาก สุนัขจิ้งจอกก็ยังคงกล่าวต่อไปว่า ข้าชักอยากจะฟังเสียงของเจ้า ดูเสียเหลือเกินว่าจะไพเราะสักเพียงใด กาได้ยินเช่นนั้น จึงอ้าปากเพื่อเปล่งเสียงร้องให้สุนัขจิ้งจอกฟัง ทำให้เนื้อชิ้นใหญ่ที่กำลังคาบอยู่นั้น ตกลงถึงพื้น สุนัขจิ้งจอกสบโอกาสจึงรีบเข้าไปคาบเนื้อชิ้นนั้น ก่อนที่จะรีบหนีหายไปอย่างรวดเร็ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบพูดประจบประแจงมักต้องการผลประโยชน์จากเราเสมอ